สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับก็พบกับผมโค้ชเจนะครับในช่วงตลาดลอนดอนนะครับหรือว่า London Session นะครับวันนี้วางแผนกันนะครับสำหรับตัวกราฟราคาทองนะครับในเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีของอเมริกานะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่คะแนนเสียงนะครับก็ยังเทไปเทมาอยู่นะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยนะครับในส่วนของนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่จะได้มากกว่าในตอนนี้นะครับทีนี้ นะครับเมื่อพิจารณาจากเรื่องของปัจจัยข่าวนะครับทั้งก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแล้วก็นะครับในตอนนี้ด้วยเนี่ยนะครับนะแนวโน้มที่ทรัมป์จะได้เป็นมีค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นปัจจัยที่อาจจะส่งผลบวกกับตัวกราฟราคาทองคำนะครับอย่างในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่นายโดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตัวกราฟราคาทองเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นในฝั่งของตัวข่าวนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะครับส่วนปัจจุบันนะครับถ้าเทียบในมุมของตัวทางด้านของกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตัวกราฟราคาทองนะครับเบื้องต้นตอนนี้นะครับผมจะให้เทียบกันดูระหว่างกราฟเทคนิคแล้วก็ในมุมของตัว Fundamental นะครับสำหรับตัวกราฟเทคนิคเนี่ยนะครับให้เพื่อนดูก่อนนะหนึ่งก็คือตัวกราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับในมุมของ up trend นะครับสังเกตดูนะครับมีการย่อปรับฐานบริเวณเส้นเทรนขาขึ้น นะครับนะเป็นระยะระยะเห็นไหมครับตรงนี้เราเรียกว่าแนวปรับฐานนะครับแนวเส้นเทรนขาขึ้นนะครับทีนี้ นะครับในตอนนี้เนี่ยตอนนี้ราคาทองเป็นยังไงมีการย่อตัวลงมาใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่ถึงบริเวณแนวเส้นเทรนขาขึ้นหรือว่ายังไม่ถึงบริเวณจุดปรับฐานของตัวกราฟราคาทองนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยจุดที่ผมแล้วก็เทรดเดอร์หลายคนรอก็คือบริเวณ 2,700 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแนวตามจิตวิทยาสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับแผนเทรดของเรานะครับนะฮะเบื้องต้นเลยก็คือรอหาจังหวะเข้าซื้อตามแนวเส้นเทรนขาขึ้นหรือตามแนวเทรนขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้กราฟยังลงมาไม่ถึงแนวเส้นเทรนเพราะฉะนั้น setup ของเราก็จะยังไม่มีหรือว่าจะยังไม่มีจังหวะในการเข้าเทรดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนถามว่าเอ้ยโค้ชเจมีจังหวะเข้ายังนะครับถึงแม้ว่านะครับเบื้องต้นเทรนหลักก็ยังเป็นขาขึ้นค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีเรื่องของตัวปัจจัยข่าวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเทรดพลีผลามไม่ได้นะครับนะครับทางด้านของตัวสถานะค่าเงินนะครับในตอนนี้เข้าสู่ช่วง London Session เนี่ยนะครับสกุลเงินที่ปรับตัวอ่อนค่ามากที่สุดจะเป็นในฝั่งของตัวยูโรรองลงมาจะเป็น Japan ออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์รวมถึงปอนด์ด้วยนะครับส่วนดอลลาร์เนี่ยเรียกว่ายังคงทรงตัวอยู่นะครับยังไม่มีแนวโน้มหรือว่าทิศทางที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับส่วนแผนเทรดทองตอนนี้ระยะสั้นจะเทรดยังไงได้บ้างนะครับมีแท่ง sell ลงมายาวๆอย่างเงี้ยแล้วมีแท่ง buy ขึ้นมาอีกนะครับ จะเทรดยังไงนะครับอย่างแรกเลยก็คือกราฟเนี่ยเรียกว่า break low ก่อนหน้าลงมาได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะต้องรอดูว่าทันทีที่ยกขึ้นมา test บริเวณแนว breakout เนี่ยจะมี rejection เกิดขึ้นไหมนะครับ ถ้ามีก็อาจจะหาจังหวะ S ได้นะครับ แต่ต้องดูก่อนนะว่ามีไหมนะครับ เพราะบางทีเนี่ย อาจจะขึ้นมาที่เดิมก็ได้นะครับ บริเวณ 2,748 นะครับ อาจจะเทลงมาแล้วก็ยกขึ้นไปเท่าเดิมก็ได้นะครับนะ ไม่มีอะไรแน่นอนในช่วงนี้เพราะว่า เบื้องต้นเนี่ยนะครับข่าวยังคงเทดึงไปดึงมาอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีเรื่องของความชัดเจนนะครับ แต่สิ่งที่ชัดเจนนั่นก็คือเทรนหลักหรือว่าแนวโน้มหลักนะครับสำหรับตัวกราฟราคาทองเนี่ยนะครับ ตรงนี้ยังคงเป็น up trend หรือว่า ขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ในมุมของการที่เขาจะเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ย นะครับ ตรงนี้เนี่ยยังไม่มีความชัดเจนนะครับ จาก up trend เป็น down trend เนี่ยยังไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นตอนนี้โฟกัสไปที่การเทรดแล้วก็การเก็บกำไรในกรอบระยะสั้นกันก่อนนะครับ ส่วนระยะกลางระยะยาวเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับนะ ในฝั่งของตัวพันธบัตรแล้วก็ดอลลาร์ตอนนี้ถ้าเทียบกันนะครับ จะเห็นว่าพันธบัตรเองก็ปรับตัวขึ้นนะแล้วก็ในฝั่งของตัวดอลลาร์หรือว่าดัชนี dollar index เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ทองขึ้นดอลลาร์ขึ้นนะเห็นไหม ตอนนี้1ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหทองเขียวขึ้นมาเลยนะครับนะ H1 เนี่ยนะครับ ตอนนี้ทองขึ้นแล้วดอลลาร์ขึ้นพันธบัตรขึ้นขึ้นทุกตัวเลยนะครับ จะเห็นว่า นะครับ flow ของเงินเนี่ยแม้กระทั่งบิตคอยเนี่ยก็ขึ้นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับนะมองในมุมของเรื่องของกราฟเนี่ยความชัดเจนผมมองว่า ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะส่วนหนึ่งนักลงทุนเองก็รอดูเรื่องของผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีของอเมริกาด้วยนะครับว่าใครจะได้เป็นนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เพื่อนๆเทรดเดอร์เนี่ยโฟกัสเทรดเก็งกำไรแค่ในกรอบก็พอเพราะว่า ทุกคนเนี่ยต่างก็รอดูเรื่องของความชัดเจนทั้งนั้นนะครับแต่ให้รู้ว่าเบื้องต้นเทรนหลักเขาเป็น up trend นะไม่ใช่ down trend นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเทรดเนี่ยก็อาจจะต้องโฟกัสไปที่การหาจังหวะย่อแล้ว buy เป็นหลักนะครับส่วนไม้ sell เนี่ยอาจจะ stop loss สั้นหรือว่ารีบเข้ารีบออกเป็นหลักนะครับส่วนภาพรวมตอนนี้นะครับเบื้องต้นกรอบที่ผมจะหาจังหวะเข้า buy เนี่ยนะครับนะกรอบที่ผมจะหาจังหวะเข้า buy ก็จะอยู่ที่บริเวณ 2,695 ถึง 2,700 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับส่วนกรอบที่ผมจะวางแผน sell ในช่วงบ่ายไปถึงช่วงเย็น US session นะครับไม้ที่ผมจะ sell ผมจะดูบริเวณ 2725 ถึง 2733 นะครับถ้ามี price action sell ในกรอบ M5 หรือว่า M15 เนี่ยค่อยวางแผน sell กันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้ายังไม่มีก็อาจจะยังไม่ได้วางแผน sell นะครับอาจจะต้องรอดูกันก่อนว่านะครับความชัดเจนเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น นะฮะเบื้องต้นเลยก็คือเราจะยังไม่ หาจังหวะเทรดณตอนนี้อาจจะต้องรอดูตามกรอบนะครับที่เขา break out ลงมาว่าจะมี price action กลับตัวไหมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือ นะครับทับมือรอก่อนนะฮะทับมือรอไปก่อนว่าจะเข้า setup ของเราเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นกรอบที่ผมจะ sell ถ้ามีเนี่ย price sell ก็คือ 2733 2725 นะครับตรงนี้นะฮะ2ราคานะส่วนถ้ายังไม่มีก็จะยังไม่เข้า sell นะครับ price sell ผมจะดู M5 M15 เป็นหลักเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเทรดเดอร์ที่ตามอยู่หรือว่าดูอยู่ในตอนนี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยรอดูกันก่อนอย่าเพิ่งรีบเข้าเทรดนะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยกราฟยังดึงไปดึงมาอยู่อาจจะแกว่งขึ้นแรงแกว่งลงแรงนะครับเคลียร์ stop loss เรานะครับไปไปมาๆอาจจะขาดทุนได้นะครับเพราะฉะนั้นกำไรที่เราทำได้ในวันนี้เนี่ยก็ให้ทุกคนเนี่ยรักษากำไรก่อนกำไรไว้ก่อนนะครับหรือว่าอาจจะถอนกำไรบางส่วนออกมา ด้วยก็ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่มี setup นะครับรอเรื่องของความชัดเจนนะครับ test 2725 หรือ 2733 แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมอันนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องรอดูนะครับ นะครับส่วน Signal Trade ถ้ามีจังหวะก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น ใจร่มๆทับมือกันก่อนนะครับนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วเจอกันนะครับในช่วงเย็นกับผมโค้ชเจคุณเจนครับ